นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างที่สี่นะครับ เราก็หาเส้นกำกับและเขียนกราฟของสมการตัวนี้บ้างนะครับ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สี่ x ลบห้าหารด้วย x ลบสอง สิ่งที่เราเห็นปุ๊บเนี่ย อันดับแรกเลยคือเส้นกำกับแนวตั้ง เห็นไหมมองง่ายๆ ถัดไปครับ ตัวนี้ถามว่ามีเส้นกำกับแนวนอนไหม คำตอบคือ มีไหมครับ ดีกรีของตัวบนมากกว่าดีกรีตัวล่างไม่มีแนวนอน แต่จะไปมีแนวเฉียงแทน โอเคนะครับ เนี่ยพอเราเห็นปุ๊บเราต้องตอบลักษณะแบบนี้ได้ก่อน อ่ะก็ขั้นกระบวนการขั้นตอนแรกครับ ก็เริ่มเลยนะครับ หาเส้นกับแนวตั้ง หาง่ายๆนะครับตัวนี้ หาเส้นกำกับแนวตั้ง เส้นกับแนวตั้งนะครับ จับสมการตัวส่วนมันเท่ากับศูนย์ครับ x ลบสองเท่ากับศูนย์ แก้สมการไปปั๊บนะครับ x เท่ากับสอง เป็นเส้นกำกับแนวตั้ง เป็นเส้นกำกับแนวตั้ง โอเคนะครับ เป็นเส้นกำกับแนวตั้งแล้วอ่ะถัดไปครับ <coughs> กระบวนการต่อไปเลยก็คือหาทิศทาง หาทิศทางนะครับว่าเวลาเส้นกำกับแนวตั้งแล้วเนี่ยผมเขียนก่อนก็กันนะครับ ขอขอลากเส้นก่อนแล้วกัน ลากเส้นกับแนวตั้งก่อน x เท่ากับสองอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ x เท่ากับสองอยู่ตรงนี้นะครับลากไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่คือ x เท่ากับสองเส้นกับแนวตั้งนะครับ x เท่ากับสองอ่ะผมหาทิศทางก่อนนะครับลิมิต การหาทิศทางคือการดูลิมิตใช่ไหมลิมิต x เข้าใกล้ x เข้าใกล้ x เข้าใกล้เอ่อสองทางซ้ายนะครับของ x กำลังสองของโจทย์นั่นแหละนะครับบวก สี่ x บวก สี่ x นะครับแล้วก็ลบห้าส่วนด้วย x ลบสองอ่ะโจทย์ที่มีคือการแทนค่าลงไปนะครับ <coughs> แทนค่าลงไปได้เลยครับตัวนี้ได้เอ่อข้างบนเป็นอะไรเป็นสี่ สี่ข้างล่างอะศูนย์แน่นะครับผมเขียนข้างล่างก่อนแล้วกันข้างล่างอะศูนย์แน่นะครับข้างบนล่ะข้างบนเป็นสี่บวกแปดลบห้าใช่ไหมสี่บวกแปดลบห้าเป็นอะไรครับสี่บวกแปดลบห้าสิบสองลบห้าเอ้ยไม่ใช่ดิเหลืออ่าถูกแล้วลบเหลือเจ็ดนะครับโทษทีเหลือเจ็ดเหลือเจ็ดนะครับเหลือเจ็ด โอเคไหมครับ เราแค่ต้องการรู้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบโอเคไหม เข้าใกล้สองทางด้านซ้ายมือทางด้านซ้ายมือสองมันอยู่ตรงนี้ทางด้านซ้ายมือก็ประมาณ น้อยกว่าสองอ่ะน้อยกว่าสองลบสองติดลบ ติดลบนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เลยออกมาเท่ากับ ลบ infinity เนี่ยสิ่งที่เรารู้คือเวลามันเข้าใกล้สองทางด้านซ้ายกราฟมันต้องพุ่งลงข้างล่าง โอเคไหมครับถัดไปนะครับ ไปดูลิมิตทางด้านขวาอีก ลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านขวามือ ของโจทย์ x กำลังสองบวก สี่ x ลบห้า หารด้วย x ลบสอง โอเคครับเหมือนเดิมนะครับ แทนค่าข้างล่างอ่ะศูนย์ชัดนะครับข้างบนก็ได้เจ็ดเหมือนเดิมแหละนะครับอ่าถัดไปนะครับ เข้าใกล้สองทางขวามือสองอยู่ตรงนี้นะครับทางขวามือก็ประมาณ สองจุดหนึ่ง มากกว่าสองลบสองออกมาเป็นบวก บวกเจอบวกบวกเจอบวกครับ infinity แปลว่ากราฟต้องพุ่งขึ้นข้างบน อ่าถัดไปครับเส้นกับแนวนอนมีไหมไม่มีไม่มีเพราะว่าดีกรีของเศษมากกว่าดีกรีส่วน โอเคนะครับไม่มีแนวนอน หาแนวเฉียง ไม่มีเส้นกำกับแนวนอนครับ ไม่มีแนวนอน หาแนวเฉียง หาเส้นกำกับ แนวเฉียง หาเส้นกำกับแนวเฉียงนะครับ หาเส้นกำกับแนวเฉียงทำไงครับตั้งหารครับตั้งหารตั้งหารครับ x กำลังสอง x กำลังสอง บวกบวก สี่ x นะครับลบห้า ถูกหารด้วยอะไรถูกหารด้วย x ลบสอง หารทำยังไงเนี่ยเอา x ไปหาร x กำลังสองได้เท่าไหร่ ได้ x ใส่นี่นะครับ หารเสร็จปุ๊บจับไปคูณเนี่ยคูณทุกตัวเลยนะครับคูณตัวแรกก็ได้เท่าไหร่ได้ x กำลังสอง คูณถัดมาก็ได้ลบ สอง x จะมาทำไงจะมาลบกันนะครับจะมาลบกันลบปั๊บตัวหน้าหายไปอยู่แล้วนี่ตัวนี้กลายเป็น หก x ลบห้า ได้ผลลัพธ์เสร็จเหมือนเดิมครับเอา x มาหาร หก x ได้เท่าไหร่ ได้หกนะครับได้หกเอามาเขียน หกคือบวกหกนะครับตัวเครื่องหมายข้างหน้าหกก็คือบวกนะครับถัดไปเสร็จแล้วทำไงครับจับมาคูณกลับเนี่ยคูณทั้งสองตัวนะครับ ก็ได้ หก x คูณไปที่สอง คูณไปที่ลบสองนะครับก็ได้ลบสิบสอง จับมาลบกันครับปุ๊บได้ลบห้าเจอกับสิบสองออกมาเป็น เจ็ดเราไม่ได้สนใจตัวเลขเศษตัวนี้เราสนใจตัวบน เราสนใจตัวนี้ โอเคนะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า y เท่ากับ x ลบหก เป็นแนวเฉียง เป็นเส้นกำกับแนวเฉียงนะครับ เหลือแค่วาด วาดกราฟนะครับ วาดทำไงครับ แทน x เท่ากับ x เท่ากับศูนย์ได้ y เป็นอะไรครับ x เท่ากับศูนย์ x เท่ากับศูนย์ได้ y เท่ากับลบหก แทน y เท่ากับศูนย์ ได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ x y เป็นศูนย์ปั๊บได้ x เป็นหกนะครับเนี่ยผมก็ลงจุด x ศูนย์ y ลบหก x ศูนย์ y ลบหกลบหกอยู่ประมาณ ลบหก เอ้ย x ศูนย์ y ลบหกนะครับ x ศูนย์ x ศูนย์ y ลบหกอยู่ตรงไหน เอ้ยผมเขียนสมการผิดเนาะ อันนี้มันเป็นบวกหกตัวนี้ผมจะมาเขียนลบหกนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับเป็นบวกเป็นบวก เป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะต้องผิด x ศูนย์นะครับ x ศูนย์ปุ๊บ y เป็นอะไรนะครับมาดูซิ x ศูนย์ y เป็น x ศูนย์ y ได้หกนะครับ y ได้หก ถ้า y เป็นศูนย์ปั๊บ y เป็นศูนย์ x ก็เป็นลบหกนะครับสลับกัน เกือบพลาดแล้วนะครับถ้าผิดปุ๊บนี่ผิดเลย x ศูนย์ y หกครับ อยู่ตรงไหน x ศูนย์ y หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอยู่ตรงนี้ นี่นะครับจุดนี้ถัดไปนะครับ y ศูนย์ x ลบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอยู่ตรงนี้ ครับก็เหลือแค่ลากเส้นนะครับ ลากเส้นกราฟนะครับ โอ้ยกราฟทะลุเลยคราวนี้ เพื่อเป็นการไม่ให้มันทะลุเพื่อให้มันมองเห็นนะครับผมก็ ช่างมันเถอะเนี่ยนิดหน่อย กราฟมันอยู่อย่างนี้นะครับ มันเกินทะลุตรงนั้นขึ้นไปเลยนะครับ หน่อยนะครับ โอ้ผมเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเพราะมันเดี๋ยวมันไม่เห็นกราฟนะครับผมขอเป็น เอาหกผมอยู่ตรงหนึ่ง สอง สามตรงนี้กันนะครับอันนี้อันนี้ขอเป็นหกนะครับ แปลว่าพิกัดผมขึ้นมาสองนี่เป็นหกนะครับ นี่ก็เป็นลบหก ฝั่งนี้ลบหกไม่ได้ เพราะว่าสเกลข้างล่างสเกลข้างล่างผมเป็น สเกลละหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นลบหกต้องอยู่ที่เดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอยู่ตรงนี้ สเกลผมนะครับสเกลแกน x กับแกน y ไม่เท่ากัน เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะว่าผมอยากให้มันเห็นกราฟนะครับ นะครับมันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ อืมเละเลย ทำไงให้มันวาดกราฟสวยๆ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอกำกับให้หน่อยว่าตัวนี้ชื่อ y y เท่ากับ x บวกหกนะครับ ตัวนี้คือ y เท่ากับ y เท่ากับนะครับ x บวกหกนะครับ ตัวนี้ อ่า <coughs> อ่าทีนี้สังเกตครับว่าอย่างที่บอกไว้นะครับว่าถ้า x เข้าใกล้สองทางซ้ายกราฟมันต้องพุ่งลงสองทางซ้ายมันอยู่ตรงนี้เนี่ยพุ่งลงอย่างนี้ โอเคครับแล้วเท่าถ้ามันเข้าสู่อะไรมันเข้าสู่ มันก็จะชิดเส้นอย่างเงี้ยครับชิดเส้น เพราะฉะนั้นกราฟมันจะประมาณอย่างเงี้ยมา ทีนี้มันจะมีเห็นไหมมันจะมีจุดตัดเดี๋ยวเราจะหาจุดตัดเพื่อว่ากราฟเราจะได้สวย นี่ตัวข้างบนนะครับ x เข้าสู่ x เข้าใกล้สองทางบวกมันกราฟมันต้องพุ่งขึ้นมันก็จะมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วข้างบนอ่ะเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร ครับเพราะฉะนั้นผมเขียนข้างบนก่อน ข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะชิดชิดเส้นนะครับใกล้ๆเส้นนะครับมันจะใกล้ๆเส้น ทำตัวใกล้เส้นเข้าไว้นะครับ ข้างบนจะเป็นอย่างนี้แล้วข้างล่างครับข้างล่างทำไงข้างล่างผมหาจุดตัดแล้วกันนะครับ หาจุดตัดนะครับ หาจุดตัดผมแทน x เป็นศูนย์ลงไปในสมการ ดูนะครับแทน x เป็นศูนย์ปั๊บ x เท่ากับศูนย์นะครับ x เท่ากับศูนย์ปุ๊บได้ส่งผลให้ y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับ โอ้ x เป็นศูนย์ y เท่ากับลบห้า ส่วนในลบสองเท่ากับห้าส่วนสอง y เท่ากับห้าส่วนสองนะห้าส่วนสองน่าจะอยู่ประมาณไหน หนึ่งกว่าๆนะครับหนึ่งกว่าๆสเกลผมอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นสอง ห้าส่วนสอง ห้าเอ้ยมันสองกว่าๆนะครับ สองครึ่งสองครึ่งนะครับเพราะนั้นมันจะอยู่ประมาณ นี่เป็นสอง นี่เป็นสามอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับตัวนี้ นี่นะครับ <coughs> สเกลอย่าลืมดูสเกลผมด้วยนะครับ ถ้าห้าส่วนสองครับ y เป็นห้าส่วนสองถัดไปนะครับมันมีจุดตัดแกน x ด้วยนะครับแทนอะไร แทน y เท่ากับศูนย์ลงไปในสมการถูกพอ y เป็นศูนย์ปั๊บมันได้เท่าไหร่ครับ y เป็นศูนย์ครับ มันก็จะได้อ่าศูนย์เท่ากับ x กำลังสองบวก สี่ x ลบห้า แยก factor ได้ไหมนะครับแยกออกมาเป็น ออกเป็นอะไรออกมาเป็น x ลบห้ากับ x อ่า x บวกห้ากับ x ลบหนึ่ง แปลว่า x เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งตัวหนึ่งลบห้าตัวหนึ่ง หนึ่งตัวหนึ่งลบห้าตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นกราฟมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับตัดตรงนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็อยู่ประมาณนี้ โอเคครับเนี่ยกราฟก็จะประมาณนี้ เข้าใกล้สองทางซ้ายอย่างที่ว่าครับมันพุ่งลง แล้วกราฟผมก็จะไปอย่างนี้เลยฟืดมานี่ครับแล้วก็ไปตัด นะครับตัดปุ๊บแล้วก็ทำตัวชิดเส้น เนี่ยครับลักษณะกราฟคร่าวๆก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ สิ่งสำคัญคือที่เราต้องรู้คืออะไรครับเนี่ยครับ จุด เส้นกับแนวตั้งทำไง จุดที่ทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์ หาทิศทางมาให้ได้ โอเคครับถัดไปเราต้องรู้อะไรอีกเส้นกับแนวเฉียง มันมีแนวเฉียงไม่มีแนวนอน เพราะว่าดีกรีของเศษมากกว่าส่วน ก็ตั้งสมการตั้งหารมาครับ ก็จะได้ออกมา แล้วก็ไปวาดกราฟ โอเคนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ